แฟนฟรังนรีกุลเคลื่อนไหวด้านข้อความนี้พร้อมแท็กหาแฟนสาว จากเรื่องราวสุดร้อนฉ่าถูกพูดถึงอย่างมาก ที่ถูกสาวรายหนึ่งแฉอักษรย่อฟอ มีอะไรกับตอวงเล็บแฟนของสาวปริศนา หลายคนพุ่งเป้าไปที่นักแสดงสาวฟรังนรีกุล จนกระทั่งแฮชแท็กฟรังนรีกุลพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งข้ามวันข้ามคืนโดยฟรังก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วว่ากับพี่ที่เป็นประเด็นรู้จักกันและสนิทกันในฐานะพี่เพื่อนร่วมงาน แต่เนื่องจากมีการพาดพิง คนที่ไม่ใช่บุคคลสาธารณะและเป็นเรื่องส่วนตัวจึงขอไม่ลงรายละเอียด แต่ก็มีส่วนจริงไม่จริง เป็นเรื่องที่เกิดจากความเข้าใจผิดกัน ได้รับการยืนยันจากทางฝั่งพี่ผู้หญิงว่าไม่ได้เป็นคนส่งแชท ล่าสุดแฟนหนุ่มของสาวฟรังก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมโดยเป็นการโพสต์ชี้แจงของสาวฟรังนั่นเองค่ะ และระบุข้อความให้กำลังใจแฟนสาวด้วยว่า สิ่งนี้ก็จะผ่านไปเช่นกัน ท่ามกลางแฟนๆและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจพวกเขาทั้งสองคนจำนวนมากเลยทีเดียว